เรียน NA เสี่ยงตกงานไหม จริงๆ ทุกอาชีพตกงานได้ถ้าเราเลือกงาน ยิ่งถ้าเราไม่อยากทำจังหวัดนี้ ไม่อยากทำแผนกนี้ ไม่อยากดูแลคนไข้แบบนี้ โอกาสที่เราจะตกงานก็สูงขึ้นนะครับ คือการเรียน NA เนี่ยมันทำงานได้หลายที่มากเนาะไม่ว่าจะเป็นคลินิกโรงพยาบาลรัฐบาลเอกชนนะครับสถานที่ดูแลเด็กดูแลผู้สูงอายุอย่างเงี้ยมันมันมัน choice เยอะมาก มีตัวเลือกให้เยอะมาก ถ้าเราไม่เลือกงานโอกาสทำงานก็สูงมากๆนะครับ คนเรามีการเกิดแก่เจ็บตายทุกวัน ถึงแม้ว่าทางการแพทย์เนี่ยจะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงาน แต่ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะมาคอยอาบน้ำให้คนไข้ ไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะมาทำ vital sign ให้คนไข้ ไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะมาป้อนข้าวให้คนไข้ได้นะครับ หัตถการเหล่านี้ยังจำเป็นต้องใช้บุคลากร นั่นก็คือผู้ช่วยพยาบาลนะครับ พนักงานผู้ช่วยพยาบาลเหล่านี้ยังจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆ สรุปแล้วก็คือเสี่ยงตกงาน แต่ถ้าเราไม่เลือกงานไม่ตกงานแน่นอน อย่าเลือกงานนะครับ